แค่มองตาก็เข้าใจ เนิ่นนานแล้วที่มีเธอกับฉัน ผูกพันจนเหมือนเพื่อนที่วางใจกันเสมอมา
เราผ่านอะไรมาด้วยกัน ไม่ว่ารอยยิ้มหรือคราบน้ำตา วันที่เธอนั้นมีความสุข อีซูซุสุขยิ่งกว่า ไม่ว่าเธอจะมีฝันใด อีซูซุจะสู้ไปพร้อมเธอ
จากเหนือจรดใต้ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้ เราจะไปด้วยกันเสมอล้อหมุนวิ่งชิวไปอย่างที่ใจฝัน เร่งเครื่องความหวังและมุ่งไปข้างหน้า อีซูซุขอเป็นพลังที่พา เธอไปถึงฝัน ล้อหมุน
สวัสดีค่ะ เซลแพรนะคะ ที่แพรนะคะตัดสินใจมาอยู่กับ อีซูซุนะคะ เนื่องจากว่า อีซูซุนะคะอยู่เคียงคู่กับคนไทยมามากกว่า หกสิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็มั่นใจค่ะว่าคนไทยทุกคนหรือว่าทุกช่วงอายุค่ะ รู้จักแบรนด์ อีซูซุค่ะ
เซลล์อุ๋มสวัสดีค่ะ อุ๋มมองว่ารถอีซูซุของเรานะคะ เหมาะกับคนไทยทุกอาชีพเลยค่ะ
ครับสำหรับในเรื่องของตัว Finance เองนะครับอีซูซุของเราก็จะมี Finance สำหรับ support สำหรับกลุ่มทุกอาชีพนะครับ ทุกอาชีพสามารถออกรถได้หมดครับ รวมถึงอีซูซุของเราเองยังมีตรีเพชรอีซูซุลิสซิ่งเป็น Finance ของเราเองอีกด้วยครับ
เซลเบียร์สวัสดีครับ สำหรับการบริการหลังขายนะครับ ก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับอีซูซุครับผม
ไม่ว่าเธอ
สวัสดีครับ ฝากพวกเราด้วยนะครับอีซูซุนครหลวง สาขาธัญบุรีคลองสิบนะครับอีซูซุเคียงคู่ไทยเคียงคู่คุณครับ บ๊ายบาย
ใต้ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้ เราจะไปด้วยกันเสมอ